มานี่เลยมานี่เลยมานี่โอ้ยทำอะไรชักช้าจริงๆเลย
แม่ทำแบบนั้นได้ไงอ่ะให้หนูไปแต่งงานกับคนที่นอนติดเตียงแบบนั้นเนี่ยนะ
หุบปากไปเลยนะ ถ้าไม่ใช่ที่มันนอนติดเตียงอ่ะฉันจะได้ของขวัญพวกนี้ไหมแล้วก็เงินสินสอดตั้งสิบล้านอ่ะ
นี่ แกเป็นผู้หญิงคนเดียวในบ้านนะพี่กับแม่เลี้ยงแกมาจนโตอ่ะตอบแทนหน่อยจะเป็นอะไรไปวะฮะ แต่งแต่งไปเถอะนะอย่าเรื่องมากเว้ย
ลีลาอยู่นั่นแหละไปรีบไป
แม่
ไปรีบไปไปสิ
<laughs> เย้ ในที่สุดฉันก็หลุดพ้นจากแม่ใจร้ายกับพี่ชายไร้ประโยชน์แล้วก็บ้านเฮซอยหลังนี้สักทีวู้ ถึงจะแต่งงานพ้นนอนติดเตียงเนี่ยแต่ฉันก็มีความสุขได้ดี สวัสดี ฉันขอแนะนำตัวกันนะ ฉันชื่อชมพู่เป็นภรรยาของนาย
ลำบากหน่อยนะลูก แม่ไปดูดวงมาหมอดูเขาบอกว่า ถ้าลูกชายแม่มีภรรยา เขาอาจจะฟื้นได้ แม่รับปากนะ ถ้าภายในหนึ่งปีลูกชายแม่ยังไม่ฟื้น แม่จะไม่รั้งหนูไว้เลย
อะไรนะงั้นก็แสดงว่าฉันต้องกลับไปอยู่บ้านเฮงซวยนั่นอีกเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> แม่คะแม่พูดอะไรแบบนี้เหรอคะ หนูแต่งงานแล้วอ่ะหนูก็ต้องไปหอมบ้านหลังนี้สิคะแม่ คือหนูอ่ะ <laughs> หนูสัญญานะคะ ว่าหนูจะไม่มีวันทอดทิ้งลูกชายของแม่เด็ดขาดเลยค่ะ
โอ้ เป็นเด็กดีซะจริงๆเลย เลขาเม โอนคฤหาสน์ที่หัวหินแล้วก็รีสอร์ทที่เขาใหญ่ให้ชมพู่เลยนะ
ที่รักที่รักรีบๆฟื้นนะคะ ฉันรอคุณอยู่นะ
โอ้โห เป็นเด็กดีซะจริงๆรักลูกชายเราซะขนาดนี้ มานี่ลูก เครื่องเพชรชุดนี้ เป็นของตระกูลเรา แม่มอบให้หนู
สบายใจได้เลยนะ เงินมางานก็เดิน ฉันจะดูแลนายอย่างดีเลย ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีนี้มันจะชนะเราไอ้ดูดิเนี่ย เฮ้ย กินไหม เอ๊ะหอมมาดิ เฮ้ย อดหลับอดนอนมาทั้งคืนโอ้จบสักที
โอ้โห อดหลับอดนอนเพื่อดูแลลูกชายแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะแม่เรื่องเล็กน้อยอะค่ะ
ดูสิ พักผ่อนไม่เพียงพอ หน้าซีดโทรมหมดแล้วเนี่ย มามาแม่จะพาไปกินรังนกบำรุงซะหน่อย ต้องหัดดูแลตัวเองให้มากๆนะรู้ไหม แม่สั่งรังนกมาเผื่อด้วย
ค่ะแม่ ขอบคุณมากเลยนะที่รัก ถ้าไม่ใช่เพราะที่รักเนี่ย ฉันก็คงจะไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้หรอก จะว่าไป สามีของฉันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
แค่รอยยิ้มที่ส่งมา ก็หวั่นไหว
โอ้โห นี่ไม่คิดไม่ฝันเลยนะว่าลูกสาวฉันเนี่ยจะได้แต่งงานแล้วมาอยู่บ้านใหญ่โตแบบเนี้ย
ใช่เลยแม่
แม่กับพี่มาได้ไงอะ
ทำไม พี่ชายแกน่ะเขาจะแต่งงาน มันก็ต้องมีเงินนิดๆหน่อยๆแกรวยแล้วนี่ก็ซื้อบ้านกับรถให้พี่ชายแกสิ
เมียฉันบอกแล้วว่า ตอนแต่งงานอ่ะอย่างน้อยต้องมีอะไรรู้ไหม บี เอ็ม Series ห้าเว้ยเข้าใจไหม
บ้านน่ะต้องสองร้อยตารางวาด้วยนะ
อืม
เลิกฝันกลางวันได้แล้วค่ะหนูมีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
โกหก โอ้ สร้อยที่คอแกนี่ราคาน่าจะหลายล้านเลยนะเอานี่
สร้อยเส้นนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้เงินหรอกมานี่
นี่พี่ทำอะไรอ่ะเอาคืนมานะ
เอาคืนงั้นเหรอทำไม อยากมีเรื่องเหรอวะฮะมีปัญญาเข้ามาดิ ก็กูอยากได้อะจะทำไมวะ
เสียดายเนาะ แต่งงานกับคนมีเงินทั้งทีนะก็เป็นแค่คนนอนติดเตียง <laughs> มันก็เหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งอ่ะมันปกป้องแกไม่ได้หรอก
ใครว่าผมปกป้องไม่ได้
นี่ คุณฟื้นแล้วเหรอคะ
คนที่กล้ามารังแกภรรยาของผมเนี่ยผมไม่มีวันปล่อยมันมาแน่ และในสัญญาก็ระบุไว้แล้วด้วย หลังจากการแต่งงานทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของชมพู่แต่เพียงผู้เดียว คนอื่นไม่มีสิทธิ์
ไปไหม
เดี๋ยวสิลูก รอแม่ด้วยลูกรอแม่ด้วย